สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็พบกันอีกคลิปนะครับใน การนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ นะครับ องค์แรกนะครับวันนี้ก็จะ นำเสนอ พระสมเด็จพารวยนะครับเนื้อแดงซึ่งเป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทนะครับมาให้ทุกท่านได้ รับชมและก็มาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับนี่ก็เป็นสมเด็จ พารวยนะครับเป็นพระ เนื้อผงนะครับที่ได้มีโอกาสนำมาให้กับ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกที่ติดตามช่องของเรานะครับได้ มีวัตถุมงคล ได้เช่าบูชาวัตถุมงคล ขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ก็ให้ ทุกท่านได้รับชมและก็เป็นการแบ่งปันด้วยนะครับในคลิปนี้ท่านที่สนใจในวัตถุมงคลรุ่นนี้ขององค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทท่านก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง สี่ เก้า เก้า ห้า ห้า นะครับผมจะขึ้นไว้ทางต้นคลิปและก็ ท้ายคลิปนะครับนี่ก็เป็น หนึ่งในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ มหาศิลานะครับที่นำมาให้ทุกท่านที่ติดตามช่องของเรา อยากจะบูชานะครับก็ได้ นำมาแบ่งปันนะครับในคลิปนี้นะครับ องค์ต่อไปนะครับก็เป็นพระเนื้อผงเหมือนกันนะครับเป็นพระเนื้อผง เจริญพรนะครับเป็น พระเนื้อผง เต็มองค์นะครับที่ มีโอกาสนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามช่องของเราได้ รับชมและก็แบ่งปันนะครับท่านก็โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร ที่ทางช่องของเราได้ขึ้นไว้ในช่วง ต้นคลิปและก็ท้ายคลิปนะครับนี่ก็เป็นพระผงเจริญพรนะครับขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่มีความ สวยงามนะครับและก็คล้ายองค์หลวงปู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือเจริญพร พระผงนะครับ วันนี้ทางช่องของเราก็มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ รับชม และก็ทุกท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับในคลิปนี้ก็จะเป็น คลิปแบ่งปันนะครับในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับก็ขอเรียนให้กับทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องของเราได้รับทราบนะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นต่างๆนะครับที่ทางช่องของเราได้นำมาทำคลิปวิดีโอเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเราก็ได้ นำมา ทำคลิปวิดีโอแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะ นำมา ปล่อย เช่าบูชาให้กับทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องของเราเพื่อนำเงินนำปัจจัยต่างๆไปเช่ารุ่นใหม่เพื่อที่จะนำมาทำ คลิปวิดีโอให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับถ้าเราเช่ามาอย่างเดียวแล้วก็ทำคลิปวิดีโออย่างเดียวนะครับเราก็ไม่มีกำลังพอที่จะเอารุ่นใหม่ๆนะครับเอารุ่นอื่นมาทำคลิปวิดีโอเพื่อเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ช่วยกันบูชา นะครับ ในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทที่ ช่องของเรานะครับ มารับชมองค์ต่อไปรุ่นต่อไปนะครับนี่ก็เป็น รุ่นเลื่อนยศนะครับเป็นพระผง ขององค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทนะครับที่นำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องของเราที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับอยากมีวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ นะครับ ก็ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือรุ่นเลื่อนยศนะครับท่านก็โทรมานะครับแล้วก็บอกว่าสนใจรุ่น รุ่นไหนนะครับ ก็แจ้งมาได้เลยนะครับว่า ต้องการ พระเนื้อผงรุ่นไหนนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นเลื่อนยศนะครับ เป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็ขอเรียนกับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่เราได้นำวัตถุมงคลต่างๆขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมา ปล่อยเช่าบูชาก็เพื่อที่จะนำเงินนำปัจจัยนะครับไป เช่ารุ่นอื่นนะครับเพื่อที่จะมาทำคลิปวิดีโอเพื่อเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทุกท่านมีส่วนร่วม ในการเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ มาดูวัตถุมงคลชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นผ้ายันนะครับผ้าชันก็จะมีหมายเลขกำกับด้วยนะครับก็เป็นหมายเลข สี่สิบห้านะครับเป็นตาปั๊มนะครับก็เป็น ผ้ายันขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ก็เป็นผ้ายันที่ปั๊มใส่ผ้าดิบนะครับ ก็นำมาแบ่งปันให้กับ ทุกท่านนะครับในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็น ผ้ายันที่มี ความใหญ่นะครับเป็นพื้นใหญ่พอสมควรนะครับ ก็นำมาให้ทุกท่านได้ แบ่งปันได้ใส่กรอบไว้บูชานะครับ นะครับก็ นำมาให้ทุกท่านได้รับชมในคลิปนี้แล้วก็นำมาแบ่งปันให้กับ ทุกท่านในคลิปนี้ด้วยนะครับก็เป็นหมายเลขสี่สิบห้าก็เป็นผ้ายันขององค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทนะครับก็ ทุกท่านที่สนใจนะครับ ก็โทรมาได้นะครับโทรมาติดต่อที่ช่องของเราได้นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่าน เป็นอย่างยิ่งนะครับที่มีส่วนร่วมในการเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นะครับก็มาดูวัตถุมงคลชิ้นต่อไปนะครับขององค์หลวงปู่นะครับ ก็เป็น ที่รู้จักกันดีในรุ่นหน้าวัวนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็มีเลขเจ็ด อยู่ข้างบนนะครับเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะครับข้างล่างก็จะเป็นชื่อขององค์หลวงปู่นะครับเนื้อนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับที่เราได้มีโอกาสนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามช่องของเรานะครับก็เป็นวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ เราได้มีโอกาสนำมาให้กับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องของเรานะครับก็ ในคลิปนี้ก็ได้ มาแบ่งปันให้กับทุกท่านนะครับ ขอเรียนทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ได้นำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เพื่อมาทำคลิปวิดีโอเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่นะครับ ก็จะมีจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเราก็จะ นำ มา ปล่อยบูชาให้กับทุกท่านนะครับเพื่อที่จะนำเงินไปเช่ารุ่นอื่นๆ เพื่อที่จะมาทำคลิปวิดีโอ ให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็เพื่อเป็นการเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการเช่าบูชาวัตถุมงคล นะครับเพื่อเราได้นำเงินนำปัจจัยไปเช่ารุ่นอื่นมาทำคลิปวิดีโอ เรื่อยๆนะครับใน ช่องของเราก็อยากจะทำให้ครบทุกรุ่นนะครับแต่เนื่องด้วย จำกัดของ ปัจจัยนะครับในการนำไปเช่าบูชา นะครับ เราก็ต้องนำ พระที่ได้ทำคลิปวิดีโอก่อนๆแล้วนะครับมาให้ทุกท่านได้ เช่าบูชาเพื่อนำเงินไปเช่ารุ่นอื่นมาทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ นะครับ ใน รุ่นนี้นะครับก็เป็น รุ่นเศรษฐีเจ็ดสิบเจ็ดเนื้ออัปปาก้านะครับ ต่อโค้ดกรรมการ ก็นำมาให้ทุกท่านได้ บูชานะครับ นี่ก็เป็นวัตถุมงคลดีๆขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ด้านหลังก็เป็นพระศิวลีนะครับ ด้านหน้าก็เป็นองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ท่านสามารถที่จะโทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง สี่ เก้า เก้า ห้า ห้า นะครับ เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรนะครับ อยากให้เราได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับรุ่นไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทุกท่านที่สนใจอยากจะ เช่าบูชาก็โทรมาที่เบอร์นี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ